ศาสตราจารย์และผู้ช่วยของเขาได้เตรียมตัวเข้าไปสำรวจในป่าลึกเพื่อทำงานวิจัยของเขาให้สำเร็จลุล่วง หลังจากนั้นไม่นานที่เขาเข้ามาในป่ากับผู้ช่วยของเขา เขาจึงได้สังเกตเห็นวัตถุบางอย่างที่อยู่ข้างๆทางเดิน เขาและผู้ช่วยจึงได้ไปยังตำแหน่งนั้น เขานำอุปกรณ์ออกมาเพื่อเก็บข้อมูลและรวบรวมหลักฐานทั้งหมดของวัตถุชิ้นนี้ที่เขาค้นพบ จากนั้นเมื่อเขารวบรวมหลักฐานและข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้ว ศาสตราจารย์จึงสั่งให้ผู้ช่วยนั้นได้เก็บวัตถุชิ้นนี้กลับไปยังแลบวิจัยโดยด่วน ผู้ช่วยของเขาทำงานอย่างขมักเขม้นเพื่อเก็บวัตถุชิ้นนี้กลับไปยังแลบวิจัย เขานั้นได้เก็บวัตถุอย่างรวดเร็ว เมื่อเสร็จศาสตราจารย์จึงบอกให้ผู้ช่วยว่าเราต้องรีบออกไปจากป่านี้โดยด่วน และเขากับผู้ช่วยจึงได้รีบออกเดินทางเพื่อออกไปยังป่านี้ให้เร็วที่สุด หลังจากออกมาจากป่าได้ไม่นาน ศาสตราจารย์และผู้ช่วยก็ได้มาถึงแลบวิจัยของเขาในที่สุด จึงรีบเร่งไปยังห้องวิจัยโดยด่วนเพื่อทำงานของเขา ศาสตราจารย์เมื่อมาถึงได้เริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว โดยเขามุ่งมั่นตั้งใจทำงานวิจัยและค้นคว้าวัตถุชิ้นนี้อย่างขมักเขม้นและใจจดใจจ่อไม่วอกแวกเป็นอย่างอื่น เขาได้ใช้เวลานานมาก วันเวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆ ศาสตราจารย์ยังคงทำงานวิจัยของเขาต่อไป ถึงจะเหน็ดเหนื่อยและอ่อนล้า แต่เขาก็ยังไม่ลดความพยายามลง วันเวลาล่วงเลยไปถึง 3 วัน ศาสตราจารย์ได้มีอาการป่วย เนื่องจากว่าเขาทำงานโดยไม่หยุดพัก และอาจจะมีสาเหตุมาจากการติดไข้ป่ามาจากการสำรวจครั้งนั้นด้วย แต่เขาก็ยังคงทำงานต่อไปโดยไม่หยุดพัก จดบันทึกข้อมูลงานวิจัยต่างๆ เข้าไปในสมุดโน้ต แต่ร่างกายของเขานั้นเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เขาจึงได้ใช้แรงเฮือกสุดท้าย จดงานให้เสร็จ จากนั้นจึงจะลุกไปกินยา แต่ขณะนั้นก็สายเกินไป เขานั้นได้หมดแรงลงเสียก่อน และได้ล้มลงกลางข้างๆโต๊ะทำงานของเขา ในขณะนั้นผู้ช่วยได้เข้ามาพบ จึงไม่รู้จะทำอย่างไร จึงตัดสินใจตรวจชีพจรดูแต่ไม่พบชีพจรของศาสตราจารย์แล้ว เขาจึงได้เหลือบไปเห็นสมุดบันทึก เขาได้หยิบสมุดบันทึกของศาสตราจารย์ขึ้นมา และได้เปิดดูพบว่ามันเป็นข้อมูลงานวิจัยของวัตถุที่เก็บมาจากในป่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ หลังจากเปิดอ่านเสร็จเขาจึงได้เก็บสมุดโน้ตบันทึกนี้ไว้ และนำไปเก็บในที่ที่ปลอดภัยที่สุด หลังจากนี้งานวิจัยของศาสตราจารย์ผู้นี้ก็ไม่ได้มีใครพบเห็นอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จึงทำให้คนคิดว่าศาสตราจารย์ผู้นี้ทำงานล้มเหลวไม่เป็นท่า น่าเสียดายอย่างยิ่ง วันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2564 ณ เวลา 13:30 น.กระผมศาสตราจารย์ดร.ชินวัตรได้ทำการศึกษาค้นคว้าและทดลองวัตถุที่เรานำออกมาจากป่าในการสำรวจครั้งก่อน โดยใช้เวลาร่วมกันถึง 3 วัน 3 คืน จึงได้ข้อมูลของวัตถุชิ้นนั้นออกมาว่ามันคือพลาสติกหมายเลข 2 มีชื่อว่าพอลิเอทิลีนความหนาแน่นสูง หรือที่เรียกแบบย่อว่า HDPE เป็นพลาสติกที่เหนียวและแตกยาก ค่อนข้างแข็งแต่ยืดได้มาก ทนทานต่อสารเคมี และสามารถขึ้นรูปทรงต่างๆได้ง่าย ใช้ทำขวดนม ขวดน้ำ และบรรจุภัณฑ์สำหรับน้ำยาทำความสะอาด ยาสระผมเป็นต้น สามารถนำมารีไซเคิลเป็นขวดน้ำมันเครื่อง ท่อ ลังพลาสติก ไม้เทียมได้อีก กระผมนั้นมีความจำนนที่อยากจะเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ แต่กระนั้นแล้วกระผมนั้นมีอาการป่วยอย่างหนัก จากการเดินทางเข้าไปสำรวจในป่าคาดว่าน่าจะเป็นไข้ทรพิษที่ติดออกมาจากป่า กระผมนั้นได้เหลือเรี่ยวแรงไม่มากนัก จึงเป็นที่น่าเสียดายที่ข้อมูลและงานวิจัยดังกล่าวจะไม่มีใครได้รับรู้อีกต่อไป กระผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง จึงอยากจะบันทึกเทปเสียงนี้ไว้ให้เป็นหลักฐาน เพื่อจะมีใครสักคนได้เข้ามาพบและเห็นได้ยินเทปนี้ จะนำเจตจำนงของกระผมไปสานต่อให้สำเร็จในวันภาคหน้าด้วยเถิด